ครับสวัสดีครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อออนไลน์และสื่อโซเชียลจำนวนมากนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขมีประกาศแล้วก็การเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วสามารถเสพกันได้อย่างเสรีนะครับแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์มากมายนะครับมานำเสนอตีความขยายความเรื่องนี้เดี๋ยวมาฟังหลักกฎหมายนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านรับฟังผ่านสื่อโซเชียลยืนยันนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกระทรวงสาธารณสุขครับมีประกาศเรื่องกำหนดปริมาณยาเสพติดนะครับจำนวนน้อยเพื่อเสพนะครับเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องปริมาณยาเสพติดสำหรับการครอบครองยาเสพติดการเสพยาเสพติดและการครอบครองยาเสพติดเพื่อเสพนะครับยังคงเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้เข้าใจหลักกฎหมายให้ถูกต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับสำหรับข้อหาเสพยาเสพติดยังคงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา หนึ่งร้อยสี่ บวกมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทอย่างไรก็ตามครับผู้ที่เสพยาเสพติดนะครับหากนะครับพนักงานสอบสวนเห็นว่าสมควรจะรับการบำบัดนะครับเพื่อให้รอดพ้นนะครับจากเป็นผู้ติดยาหรือเลิกยาเสพติดและจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนจะรับการบำบัดฟื้นฟูนะครับซึ่งก็ต้องถูกกักตัวอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อผ่านการฟื้นฟูแล้วนะครับจึงจะยุติการดำเนินคดีนะครับยืนยันนะครับว่ายังเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แต่เมื่อเขารับการฟื้นฟูตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดแล้วผ่านการเป็นผู้เสพยาหรือเป็นผู้เลิกยาเสพติดแล้วจึงจะยุติการดำเนินคดีอย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันนะครับประกาศกฎกระทรวงนะครับของกระทรวงสาธารณสุขที่มีผลบังคับใช้เมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ได้ขยายความเพิ่มเติมว่ากรณีผู้ครอบครองยาเสพติดจำนวนน้อยกล่าวคือสำหรับยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดหรือยาไอซ์ไม่เกินสิบมิลลิกรัมนะครับให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อเสพนั่นหมายความว่าผู้ครอบครองยาเสพติดจำนวนน้อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพดังนั้นจึงสามารถจะยื่นเรื่องหรือว่าประสงค์เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูได้นะครับกรณีมียาเสพติดไว้ในความครอบครองจำนวนน้อยได้รับอานิสงส์จากบทสันนิษฐานของกฎหมายนะครับว่าถือว่าครอบครองเพื่อเสพแต่อย่างไรก็ตามครับยังคงเป็นความผิดตามกฎหมายยาเสพติดอยู่นะครับตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดบวกมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทเมื่อบุคคลใดนะครับครอบครองยาเสพติดจำนวนน้อยและประสงค์จะเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในฐานะที่อยู่ในข่ายสันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพนะครับต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดและต้องผ่านการฟื้นฟูบำบัดฟื้นฟูณสถานที่ที่กำหนดเมื่อผ่านการฟื้นฟูแล้วไม่ถือเป็นผู้หรือเลิกยาแล้วนะครับจึงจะเข้าสู่กระบวนการยุติการดำเนินคดีนะครับขณะเดียวกันครับผู้ครอบครองยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะมีปริมาณเท่าไหร่นะครับหรือนะครับโดยพฤติการและเป็นผู้ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายหรือเพื่ออะไรก็ตามครับยังมีความผิดตามกฎหมายนะครับตามมาตรา เก้าสิบ บวกมาตรา หนึ่งร้อยสิบ สี่สิบห้า ซึ่งมีโทษหนักนะครับการครอบครองยาเสพติดคือจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท มาถึงจุดนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากย้ำเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งที่ปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลนะครับยังมีความคลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงนะครับว่าสามารถเสพยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาบ้านะครับหรือยาไอซ์ได้อย่างเสรีอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับไม่จริงนะครับการเสพยาเสพติดหรือการครอบครองยาเสพติดไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ยังคงเป็นความผิดตามกฎหมายยาเสพติดอยู่เว้นแต่ท่านจะได้รับการบำบัดฟื้นฟูนะครับและผ่านการบำบัดฟื้นฟูณสถานที่ที่กำหนดจนเลิกเป็นผู้ติดยานะครับคดีความของท่านจะนำไปสู่การยุติการดำเนินคดีนะครับฝากย้ำเตือนแล้วก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับยืนยันนะครับกฎหมายที่เพิ่งออกมานะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่อนุญาตให้มีการเสพยาเสพติดได้อย่างเสรีการเสพยาเสพติดการครอบครองยาเสพติดแม้จะจำนวนน้อยยังคงเป็นความผิดตามกฎหมายท่านจะมีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูหรือไม่ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนและผ่านวิธีการฟื้นฟูนะครับในสถานที่ที่กำหนดนะครับจึงจะยุติการดำเนินคดีวันนี้ก็มาสรุปความเรื่องกฎหมายยาเสพติดให้ฟังนะครับหวังว่าประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับจะเข้าใจหลักกฎหมายที่ถูกต้องสวัสดีครับ